ชื่อ อำเภอพระบาทนะร้านลุงเล็กนี่ครับผม อยู่ใจทุ่งนาเลย เดี๋ยวเรามาดูเมนูลุงเล็ก ร้านนี้เขา ขึ้นชื่ออาหารป่า โอเค เราชมบรรยากาศ นี่ครัวลุงเล็ก เราสั่งเมนูไว้ละ โอ้นี่ อบต ข้าราชการก็มานั่งเยอะในร้านนี้ โอ้ชมวิวหน้าร้านก่อน โอ้บรรยากาศนู่นแนวภูเขา โอเค โอ้ต้นไม้ใหญ่ โอ้ต้นไม้ใหญ่ โอ้เราชมบรรยากาศก่อน นี่ครัวลุงเล็ก เรา มาทานข้าวมื้อเที่ยงนะครับ โอ้ เขาสวยงามโอ้ ทิวเขาลำเนาไพร นี่ก็ปลูกข้าวโพดอ้อย โอเค ทีมงานเรามากันละ ชมบรรยากาศ โอเคชมบรรยากาศนี่ กินลมชมวิว โอเคเราอยู่ครัวลุงเล็ก ทีมงานเรามากันประมาณ10 คน โอเคครัวลุงเล็ก เราเดินสวีร้านหน่อย แนวอาหารป่าอาหารไทยมีหมดเลย ข้าวเกรียบปักงอบปักหวาน โอเคโฆษณาร้านนะลุง ถ่ายคลิปหน่อย พูดได้ป่ะลุงตรงนี้พูดได้ไหม เจ้าขุนทอง พูดได้ไหมลุง ไม่ได้เนาะ โอเค บรรยากาศหน่อยบรรยากาศ โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ บรรยากาศ โอ้แจ๋ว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  โอ้ ใจทุ่งนาเลย เล็ก เอ้า นู่นเป็นเล้าไก่โอ้ บรรยากาศดีแต้ โอ้อันนี้ บ้านเจ้าของเปล่าลุงเล็ก บรรยากาศดีแต้ นั่งกินลมชมวิวนะแนวอาหารป่าเราเคยมานั่งรอบที่แล้ว โอเค นั่งเป็นซุ้มๆเลย บรรยากาศ นั่งกินลมชมวิว ครัวลุงเล็ก สวยงาม จันเดียวพาเรามาทานร้านลุงเล็กอ่ะโอ้โห
ครัวลุงเล็ก
ครัวลุงเล็กอันนี้ต้มยำอะไรลูก
ต้มยำปลาค่ะ
ปลาช่อนเหรอปลาช่อนเหรอ
ถ้าไม่มีพี่ผมอดแน่เลย
ปลา
โอ้ปลาทอดกระเทียม
ต้องให้เอสได้ลิ้มลองก่อน
นี่โคมแสงบ้านพี่
นี่ค่ะนี่
สวยสวย
สวยไหม
ผมไม่ชอบต้นไม้หมดเลย
พี่ก็ชอบ
โอเค
อยู่ตรง
เซตนี้เป็นยำ อันนี้ ทอดมัน
ทอดมันค่ะ
สวยงามสวยงามสาวๆสวยสวยอ้าวน้องบง น้องบง อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ชูกล้องหน่อยเด็กๆนี่ลง YouTube หน่อยนะ
พี่คะ
อ่ะ
โคก็ได้
โอ้โห ครับ
มา
อ่ะเราอยู่ครัวลุงเล็กเอาต้องขอบคุณจันเดียวนะมาปุ๊บได้กินเลยพอดีสั่งไว้ล่วงหน้าเนาะ อ่ะทานอยู่แล้วโอเคครับ